ผมเกษตรกรบ๊อบบี้ ผมเพิ่งทำบ่อซีเมนต์ใหม่ ใช้สีรองพื้นอะไรดี
อ๋อ ตรงนี้เลย
หืม
สีแฮปปี้ฟาร์มอีพ็อกซี่สีที่มืออาชีพต่างบอกว่าดี
อ๋อ
สีแห้งไวประหยัดเวลามากๆอ่ะทากระเบื้องหรือปูนซีเมนต์ก็ได้นะ ทาบ่อน้ำ ทาไฟเบอร์กลาสทาบ่อปูนเลี้ยงปลาคาร์ฟสีบล็อกรอยรั่วน้ำไม่ซึมปูนไม่ร้าวทาแค่รอบเดียวน้ำสะอาดทุกค่ำเช้า
โย อืม
สุดจัดเลยครับ
สุดยอด
สีแฮปปี้ฟาร์มอีพ็อกซี่สีที่มืออาชีพต่างบอกว่าดีสีแห้งไวประหยัดเวลามากๆอ่ะทากระเบื้องหรือปูนซีเมนต์ก็ได้นะ
ต่างบอกว่าดี Come on ทาบ่อน้ำ ทาไฟเบอร์กลาส ทาบ่อปูนเลี้ยงปลาคาร์ฟสีบล็อกรอยรั่วน้ำไม่ซึมปูนไม่ร้าว ทาแค่รอบเดียวน้ำสะอาดทุกค่ำเช้า สุดจัดเลยครับ
สีแฮปปี้ฟาร์มอีพ็อกซี่สีที่มืออาชีพต่างบอกว่าดี
อาชีพต่างบอกว่าดี
สีแห้งไวประหยัดเวลามากๆอ่ะทากระเบื้องหรือปูนซีเมนต์ก็ได้นะ
สีแฮปปี้ฟาร์มอีพ็อกซี่สีที่มืออาชีพต่างบอกว่าดี สีแฮปปี้ฟาร์มอีพ็อกซี่
ของเขาดีจริง
สีที่ใครๆก็ต่างบอกว่าดี สีแฮปปี้ฟาร์มอีพ็อกซี่
สีแฮปปี้ฟาร์มอีพ็อกซี่สีที่มืออาชีพต่างบอกว่าดีสีแห้งไวประหยัดเวลามากๆอ่ะทากระเบื้องหรือปูนซีเมนต์ก็ได้นะ
ต่างบอกว่าดี Come on
ทาบ่อน้ำ ทาไฟเบอร์กลาสทาบ่อปูนเลี้ยงปลาคาร์ฟสีบล็อกรอยรั่วน้ำไม่ซึมปูนไม่ร้าวทาแค่รอบเดียวน้ำสะอาดทุกค่ำเช้า
อืม
สุดจัดเลยครับ
สุดยอด
สีแฮปปี้ฟาร์มอีพ็อกซี่สีที่มืออาชีพต่างบอกว่าดี
ต่างบอกว่าดี
สีแห้งไวประหยัดเวลามากๆอ่ะทากระเบื้องหรือปูนซีเมนต์ก็ได้นะ
Non-toxic ไม่มีพิษครับพี่ สัตว์น้ำปลอดภัยเพราะ eco-friendly ติดตั้งระบบน้ำได้เลยทันที น้ำใสแจ๋วยิ่งกว่าจอ เอช ดี สีทนแดดเพราะว่าสีทนได้ ปัญหากัดกร่อนบอกเลยเรื่องง่ายง่าย Happy Farm Epoxy Alright ซื้อตอนนี้ไม่มีคำว่าสายแค่โทรไปที่
ดี
ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ สี่ หรือคลิก happyfarm dot co dot th.